สวัสดีจ้า Mommy May Yummy ค่ะอ่ะสวัสดีค่ะสิคะลูกอยู่ไหน สวัสดีค่ะ <laughs> เหมือนเดิมค่ะ Mommy May Hungry อีกแหละ อยู่กับ daddy สุดหล่อ แล้วก็แจสลีนลูกสาวหล่านะคะ พี่สาวเขาอยู่ในห้อง มาค่ะอ่ะป๊าป๊าลูกกินเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ daddy กินเลย ก่อนอื่นนะคะมามีนะคะ ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ Mommy May Yummy นะจ๊ะมาต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
Mommy me hungry.
มาค่ะ วันนี้เรามากิน fast food กันนะคะ fast food
Fast food.
fast food
Fast food.
อืม
ก็มีเบอร์เกอร์คิงค่ะ มา มีเบอร์เกอร์มีเบอร์เกอร์ห้าอัน มี chicken nugget มีไก่อ่ะเปิดเลยค่ะลูก เปิด เปิดช่วยมามีสิลูกอ่ะป้ากินเลยค่ะ
Can I eat?
อันนี้มัน มาสี่อันเลยเหรอเนี่ย
เออ
Yum.
มามีไม่รู้ว่ามันมีไงมามีก็เลยไปออเดอร์เพิ่มอีกสองอัน
นี่นี่อันนี้อะไรไทยอะไร หืม ไทยอะไรเนี่ย
พายแยม
เยี่ยม
อันนี้เป็นพายเผือกนะคะ อร่อย ไหน chili sauce อยู่ไหน
เยอะ
Mm.
อ่า
Oh.
โอเค อันนี้กินอันนี้ฉันทิ้งยากวางไว้โอเคค่ะ แล้วก็มีไก่เท็กซัส มีอย่างเงี้ยค่ะ มีเฟรนช์ฟรายมีอะไร
อ่า
อย่างละนิดอย่างละหน่อย
น้ำเนี่ยนี่แน่นี่แน่น้ำ
วันนี้หมอมีไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ <laughs> เกเรเกเรวันนี้เกเรก็เลยสั่ง มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันนะจ๊ะ
I'm hungry.
ดูนะคะว่าหมอมีจะกินเบอร์เกอร์กินไก่กี่ชิ้นนะคะเพื่อนๆ แข่งกันใครกินได้มากที่สุด
Mm.
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
Mommy me hungry.
อืม ยาก
What's inside?
ตะวันชิคเก้น
Ah, Party burger. Okay, I just eat it.
ไก่ค่ะ กินไก่ก่อน
I can use.
อืม ไก่เท็กซัสอร่อย
เบอร์เกอร์ Big ไหม big
ตัวเส้นใหญ่ขนาดไหน
อืม
ซัน big big burger ใกล้ๆตรงนั้นสิลูก
อืม
อืม
Mm.
มาเรียกเรียกวันนี้ก็ฝนตกทั้งวันอีกแล้วนะคะสิงคโปร์ ว่าจะไปซื้อของประจำสัปดาห์ค่ะ ว่าจะไปซื้อของประจำอาทิตย์แล้วไม่รู้จะได้ไปร้านไทยหรือเปล่า นี่ไง
อืม โอเค
Tomato
Hmm. I don't want this.
ไป
I just want the wing. Because there's no drumstick.
อันนั้นก็มี สิบสองเหรียญสิบสองชิ้นใช่ไหมล่ะ
อืม
วันนั้นที่สั่งนะ วันนั้นให้ลูกไปไม่มี หมดแล้ว ยังไม่หมดอายุหรอ เบอร์อะไรเบอร์เนื้อ เนื้ออร่อย
เบอร์เกอร์เนื้อ แต่เบอร์เกอร์คิงเขากินเบอร์เกอร์เนื้อกันอะ เนื้ออร่อย ไอตัวเล็ก ชอบนะคะ ยกนิ้วโป้ให้แงกแงก
มันมีเบอร์เกอร์คิงนะเมืองไทย
มี มีเบอร์เกอร์คิงมีหมดแล้ว
I like the wing. I don't know why.
นี่แม่กินเฟรนช์ฟรายค่ะลูก What? What? Thank you.
Just now the science teacher Miss Chong call me eh.
โอ้ยเผ็ด
Your teacher name science Miss Chong ah.
And then another one named Madam Puvan. I got two.
Got two science teacher? Why?
Last class. They said every last class got two teachers, science teacher.
But you're not last what?
We are, we are. This is not spicy. Not nice.
Violet is last meh?
Violet. First.
อร่อยไหมคะ ไม่ได้โจมากินดิ
Don't be in the video.
ไม่ก็นั่งตรงนู้นได้มองไม่เห็น
She's sleeping. Yeah, I'm full. Not eat the burger.
กินพวกนี้มันอิ่มเร็วนะ
What to sleep?
อาจจะไม่ใช่อาหารของพวกเราไง มันก็เลยอิ่มเร็ว
Bye.
อืม เซสวัสดีค่ะ เพื่อนๆก่อน ไปแล้วค่ะ อิ่ม <laughs> ไม่อิ่มเร็วจังลูก
Mm. Why so far time today? Hmm?
Bye bye.
What's so far full already? Hmm? You eat something outside?
Yeah.
คิดว่า
Maybe. With two small fish ball.
Outside got sell food ball man?
Yeah. Got one big one also.
Where? Where?
Knock knock knock.
You smell, you smell where?
Ah?
You smell where?
I don't know.
จะรีบไปเช็คอิน ปิดมาไหม เดี๋ยวจะรีบไปเช็คอินเขา อ่ะต้อง try
Drink first.
อืมกินไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ ตัวเล็กไปละ
Eh? Five seventy.
ย่า
Wow, no.
หวาน มันไม่กรอบเลย
อืม ตั้งนานแล้วล่ะ หอยหนังสด ดีกว่า
ก็เพิ่งมา ให้ไปปิดทำไมจ๊ะ
นั่นน่ะเขาก็เพิ่งมาแต่ว่าก็ก็ไม่รู้ว่าไปส่งกี่คนแล้วล่ะค่อยมา เขาไม่รู้ว่าคนจักรยานขับจักรยานหรือเปล่า
ไม่กรอบเลย เหี่ยว มันแค่อากาศมันเย็นด้วยแหละ เย็นไวเปล่า
อืม
ไม่รู้ว่าร้านไทยจะ มีผักไทยมีอะไรหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ว่าเขามาลงของอันไหนอะ บางทีไปไม่มีอะไรเลย มันไกลอะค่ะ เสียเวลาไป
ไม่เป็นไรเราไปดู ไปดูไปไปเดินเล่นก็ได้เหรอ
อืม เดี๋ยวพามาไม่ไปหรอ
เราพาไปก็ได้ พูดเฉย
ไปหาดูทุเรียนหมอนหมอนทองมีป่ะหมอนทอง เออไม่เอา
ๆหมอนทอง กุ้งแดงอร่อยกว่าไหม
ว่ากุ้งแดง
ไม่ใช่หมอนทองนะก็กุ้งแดงของมาเลเซียแหละ
อืม
อันที่เราที่ซื้อมา
โอ้อันนั้นอร่อย แล้วแต่คนชอบ ถ้าชอบกลิ่นแรงๆ กินของหวานแล้วนะคะ อิ่มแล้ว
กินแล้วนะ
เออ
อืมกันเนี่ยมันก็เยอะนะ
ทำไมอะวันนี้เป็นไร กินไก่ไปชิ้นหนึ่ง เบอร์เกอร์ไปครึ่งหนึ่งก็อิ่มแล้วค่ะ ทำไม แปลก
เรื่องเนี้ยอืม
ก็ยังวันนี้ก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนาะ ปกตินะ รู้ว่าเราหมามีว่ามันมีส้มตำไงมันเลี่ยน ถ้ากินแบบนี้นะมันต้องมีแบบ ส้มตำหรือน้ำจิ้มอะไรแซ่บๆหน่อยเผ็ดๆหน่อย เผ็ดๆหน่อยมันจะได้แก้เลี่ยนเนาะ กินแต่แบบนี้มันเลี่ยนไป อืม <laughs> อวดอวด
Why?
Maggie where?
I don't know.
It's on the sofa.
You put the can
I get myself lah.
I get out. Give me Milo.
งั้น
I need bring Milo sleep. Milo cannot sleep. I back to me.
จ้ะ
มาเนี่ย
ไม่
น้ำชา
ไม่
แล้วเสร็จสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชุดหน้าสวยๆหน่อยสิหน้าตาน่ารัก มาตรงนี้ ตรงนี้
ไม่
นี่แป๊บเดียวเลย
I go inside, stand there, ten dollar.
มาได้คำเร็วๆคนสวยประจำบ้านสกดาวสกดาวสกดาวเหมือนกันไหมคะยูต้องจ่ายออกมา ten dollar
No, I inside your video, you must pay me.
เพราะว่าดิฉัน
Robux. Ma, you forgot my eight hundred Robux.
ทวงทวงดิสวิกทวง
Ah, you forgot
ได้แม่บอกว่าได้รอแป๊บนึงกินก่อน
Okay.
ซื้อเกมนะคะ
Shit.
เรียนดีได้คะแนนดีต้องให้เกมเท่าไหร่
ไว้นะมีอะไร
Maybe.
ต้องเรียนอะไร
ไม่มีอะไรเลย แค่แค่แค่ ไม่ได้เรียนดีอะไรเลยแค่แบบ เชื่อฟังอ่ะ ไม่รู้อ่ะพูดเกินไม่ค่อยแต่ตัวเล็กมันไม่ค่อย ไม่ค่อยดื้ออ่ะมันรู้ว่ามันยังไม่โต ไม่เถียงไม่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 เหมือนพี่เขาเนาะ พี่เขาโตแล้วเขาก็ พูดอะไรไม่ถูกเขาก็เถียงใช่ไหมล่ะ เขาว่าเขาไม่ผิดเขาก็เถียง แต่แจสลินอะตัวเล็กอะ เขาผิดไม่ผิดเขาก็ไม่เคยเถียงแม่นะคะ ตัวเล็ก รู้ว่ายังไม่โตก็ไม่รู้สงสัยยังไม่โตเนาะ ยังไม่กล้าเถียงกู <laughs> เดี๋ยวโตกว่านี้น่าน่าจะกล้าเถียงแล้วแหละ นะป่ะเนาะ <laughs> โอ้อิ่มมากเลยค่ะ ในที่สุดเราก็ไม่ได้ หมดอะไรเลยก็ มันมีกินไก่ไปหนึ่งชิ้น เบอร์เกอร์ไปครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็พายหนึ่งอันแค่นี้ก็อิ่มเลยป้าล่ะ เบอร์เกอร์หนึ่งไก่หนึ่ง ว่าเดี๋ยวดีก็กินแค่เบอร์เกอร์อันเดียว
ตรงนี้แหละนักเกต
ทำไมวันนี้อิ่มเร็วก็ไม่รู้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหม่ามีแล้วก็ daddy นะคะหม่ามี May Yummy ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด
แชร์
<laughs> กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บาย